2 ในเรื่องการเปรียบเทียบความแตกต่างของค่ากลาง 2 กลุ่ม เราจะมาเปรียบเทียบความแตกต่างของค่ากลาง 2 กลุ่มที่ไม่อิสระต่อกันนะคะ โดยการใช้สถิติ Pair Sample T-test เป็นการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยใน 2 กลุ่มที่ไม่อิสระต่อกัน หรือวัด 2 ครั้งในคนคนเดียวกันค่ะสำหรับตัวอย่างสมมติฐานการวิจัยที่มีการเปรียบเทียบภายในกลุ่มเดียวกัน หรือไม่อิสระต่อกัน เช่น ภายหลังได้รับโปรแกรมการลดภาวะซึมเศร้า กลุ่มตัวอย่างมีคะแนนภาวะซึมเศร้าลดลง เมื่อเปรียบเทียบกับก่อนได้รับโปรแกรม หรือเมื่อเปรียบเทียบกับก่อนได้รับโปรแกรม ผู้สูงอายุมีทักษะการล้มที่ดีขึ้น ภายหลังได้รับโปรแกรมค่ะ ตัวอย่างการวิเคราะห์ให้นักศึกษาใช้ไฟล์ข้อมูล Patient Health Profile Class Exercise นะคะ เพื่อเปรียบเทียบค่าระดับความดันโลหิตซิสโตลิกก่อนและหลังรับการรักษาในผู้ป่วยโรคหัวใจ 100 คน โดยใช้ Pair T-test ในการทดสอบค่ะ โดยปฏิบัติตามขั้นตอนทั้ง 6 ขั้นตอนดังแสดงนะคะสำหรับขั้นตอนที่ 1 คือการเขียนสมมติฐานทางสถิตินะคะ โดยกำหนดแบบ 2 ทาง สมมติฐานหลักคือระดับความดันโลหิตซิสโตลิกก่อนและหลังของกลุ่มตัวอย่างแตกต่างกัน สมมติฐานทางเลือก ระดับความดันโลหิตซิสโตลิกก่อนและหลัง การรับการรักษาโรคหัวใจของกลุ่มตัวอย่างไม่แตกต่างกันสำหรับขั้นตอนที่ 2 คือการกำหนดระดับนัยยะสำคัญที่จุด05สำหรับขั้นตอนที่ 3 เป็นการทดสอบข้อตกลงเบื้องต้นก่อนใช้สถิติ Pair Sample T-test นะคะ ข้อที่ 1 ผ่านข้อตกลงเบื้องต้นเนื่องจากค่าระดับซิสโตลิกก่อนการรักษา และหลังการรักษาอยู่ในระดับมาตรวัด ratio ขั้นตอนที่ 2 เป็นการทดสอบการแจกแจงของข้อมูล ปฏิบัติดังนี้นะคะ คือการตั้งสมมติฐานเพื่อการทดสอบก่อนนะคะสำหรับสมมติฐานหลักนะคะกำหนดตัวแปรระดับความดันซิสโตลิกของทั้งสองกลุ่มมีการแจกแจงเป็นโค้งปกติ และสมมติฐานทางเลือก ตัวแปรระดับความดันซิสโตลิกของทั้งสองกลุ่มมีการแจกแจงไม่เป็นโค้งปกติสำหรับขั้นตอนการทดสอบว่าข้อมูลมีการแจกแจงเป็นโค้งปกติ ของตัวแปรที่ศึกษาหรือไม่ให้ปฏิบัติดังนี้นะคะ เลือก Analyze ค่ะ ไปที่ Descriptive Statistics Explore และเลือกตัวแปรใส่ในช่อง Dependent List นะคะ เลือก plot เพิ่มการเลือก normality plot with test คลิก continue และ page ค่ะ หลังจากนั้นพิจารณา print out ที่ช่อง Kolmogorov Smirnov Test เนื่องจากกลุ่มตัวอย่างมากกว่า 50 ราย โดยพิจารณาที่ค่า p-value หรือค่า sig ทั้งสองกลุ่มมีค่า p-value ที่จุด05 และจุด148 ดังนั้นถึงตัดสินใจไม่ปฏิเสธสมมติฐานหลักสรุปว่า ตัวแปรระดับซิสโตลิกของทั้งสองกลุ่มมีการแจกแจงเป็นโค้งปกติที่ระดับนัยสำคัญจุด05 ค่ะ หลังจากนั้นเมื่อผ่านข้อตกลงเบื้องต้น ก็สามารถทดสอบสมมติฐานโดยใช้สถิติ Pair Sample T-test ได้ โดยเลือกดังนี้ให้เลือก Analyze นะคะ เลือก Compare Mean และเลือก Pair Sample T-test หลังจากนั้นให้เลือกตัวแปรที่ต้องการจะเปรียบเทียบใส่ในช่อง Pair Variable กดเพจและให้รันคำสั่งในช่องของ Syntax นะคะ ผลการวิเคราะห์ให้พิจารณาในตารางของ Pair Sample Statistic และ Pair Sample Test ดังแสดงค่ะสำหรับขั้นตอนที่ 4 การคำนวณค่าสถิติ จากการเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยระดับความดันซิสโตลิกก่อนและหลังการรักษา พบว่าได้ค่า t ที่ 4.31 ค่า degree of freedom เท่ากับ 99 ค่ะ ขั้นตอนที่ 5 เข้าสู่ขั้นตอนของการตัดสินใจ เพื่อปฏิเสธหรือไม่ปฏิเสธสมมติฐานหลักนะคะ โดยพิจารณาที่ค่า p-value จากผลการวิเคราะห์ได้ค่า p-value ที่น้อยกว่าจุด001 ซึ่งน้อยกว่าจุด05 ดังนั้นจึงปฏิเสธสมมติฐานหลัก สรุปดังนี้นะคะ สมมติฐานการวิจัยได้รับการสนับสนุน นั่นคือค่าเฉลี่ยความดันโลหิตซิสโตลิกก่อนและหลังการรักษาหัวใจ ทั้งสองกลุ่มมีความแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญจุด05 ค่ะ ทั้งนี้ให้นักศึกษารายงานค่าเฉลี่ยและส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของค่าระดับความดันโลหิตซิสโตลิกทั้งก่อนและหลังการรักษาด้วยเสมอนะคะสำหรับข้อมูลที่ไม่ผ่านข้อตกลงเบื้องต้น หากข้อมูลในการเปรียบเทียบความแตกต่างของสองกลุ่มที่ไม่อิสระต่อกัน แต่ไม่ผ่านข้อตกลงเบื้องต้น นักศึกษาต้องเปลี่ยนมาใช้การทดสอบความแตกต่างของมัธยฐานนะคะแทนโดยสถิติ Wilcoxon Signed Rank Test ค่ะ โดยข้อตกลงเบื้องต้นของการใช้สถิติ Wilcoxon Signed Rank Test นั้น คือข้อมูล 2 กลุ่มไม่เป็นอิสระต่อกัน อยู่ในมาตรวัดของนามบัญญัติหรือมาตรวัดอันดับและกลุ่มตัวอย่างมีขนาดเล็กหรือไม่เป็นโค้งปกตินั่นเองค่ะสำหรับตัวอย่างการวิเคราะห์นะคะ ให้นักศึกษาใช้ข้อมูล Patient Health Profile Class Exercise เหมือนเดิมค่ะ โดยผู้วิจัยต้องการเปรียบเทียบความแตกต่างของค่า Systolic BP ของผู้ป่วยก่อนและหลังรับการรักษา ว่ามีความแตกต่างกันหรือไม่ในผู้ป่วย 12 คน โดยใช้สถิติ Wilcoxon Signed Rank Test ในการทดสอบนะคะ ขอให้นักศึกษา select case นะคะเพียง 12 เคสเท่านั้น โดยขั้นตอนในการทดสอบสมมติฐานปฏิบัติดังเดิมนะคะ โดยเริ่มจากขั้นตอนที่ 1 คือเขียนสมมติฐานทางสถิตินะคะ โดยกำหนดสมมติฐานแบบ 2 ทาง สมมติฐานหลักกำหนดเป็นค่ามัธยฐานของผลต่างระหว่างค่า Systolic BP ก่อนและหลังรักษาไม่แตกต่างกัน สมมติฐานทางเลือกค่ามัธยฐานของผลต่างระหว่างค่า Systolic BP ก่อนและหลังรักษาแตกต่างกันสำหรับขั้นตอนที่ 2 กำหนดระดับนัยสำคัญที่อัลฟาจุด05สำหรับขั้นตอนที่ 3 การคำนวณค่าสถิติโดยใช้โปรแกรม SPSS นะคะ ให้ไปที่ Analyze Non-Parametric Test Legacy Dialog เลือก To Relate Sample และเลือกตัวแปรใส่ในช่อง Pair Test นะคะ หลังจากนั้นกดเลือก Wilcoxon Option และเลือก Descriptive ค่ะ หลังจากนั้นให้คลิก Continue และ Page และกดรันคำสั่งในหน้าของ Syntax ได้เลยค่ะ พิจารณา Output ในตาราง Descriptive Statistics และตาราง Rank ค่ะ โดยอ่านผลการวิเคราะห์ดังนี้นะคะ ค่าผลรวมลำดับที่ของผลต่างระหว่างค่าในแต่ละคู่ของข้อมูลที่วัด โดยไม่คิดเครื่องหมายของกลุ่มที่มีค่า Systolic BP หลังรับการรักษามากกว่าค่า Systolic BP ก่อนรับการรักษาจำนวน 1 ค่า มีค่าเท่ากับ 12 และค่าผลรวมลำดับที่ของผลต่างระหว่างค่าในแต่ละคู่ของข้อมูลที่วัด โดยไม่คิดเครื่องหมายของกลุ่มที่มีค่า Systolic BP หลังรับการรักษาน้อยกว่าค่า Systolic BP ก่อนรับการรักษาจำนวน 1 ค่า มีค่าเท่ากับ 66 โดยดูจากช่องของ Sum of Rank ค่ะ หลังจากนั้นให้พิจารณาผลการวิเคราะห์ พบว่าจากการวิเคราะห์ Wilcoxon Signed Rank Test ได้ค่า Sign Test เท่ากับลบ 2.148 ค่า p-value เท่ากับ .032 เมื่อพิจารณาในขั้นตอนที่ 4 พบว่าค่า p-value น้อยกว่า .05 จึงตัดสินใจปฏิเสธสมมติฐานหลัก ดังนั้นผลการวิเคราะห์นี้แตกต่างที่ระดับนัยสำคัญ .05 สรุปได้ว่า สมมติฐานการวิจัยได้รับการสนับสนุน นั่นคือ Systolic BP ก่อนและหลังรักษาแตกต่างกันที่ระดับนัยสำคัญ .05 ค่ะ